จริงๆชีวิตเราเนี่ยนะ อาหารเนี่ยเป็นหนึ่งในสิ่งที่เกี่ยวข้องกับชีวิตเรามากที่สุดนะครับส่งผลต่อคุณภาพชีวิตเรามากที่สุด แต่บางทีเราอาจจะไม่ค่อยได้นึกถึงมันในแง่มุมนี้สักเท่าไหร่เราจะนึกถึงมันแยกๆกันแต่จริงๆแล้วเนี่ยอาหารเกี่ยวข้องกับว่าเราจะนอนดีหรือเปล่าแน่นอนเรื่องหุ่นเนี่ยเกี่ยวอยู่แล้วนะฮะเกี่ยวมากด้วยเกี่ยวข้องกับว่าเราจะทำงานได้ดีหรือเปล่านะครับเกี่ยวข้องกับว่าตอนอายุ 70-80 เนี่ยเราจะมีคุณภาพชีวิตที่ดีหรือเปล่าเราคงไม่อยากอายุยืนอย่างเดียวแต่คุณภาพชีวิตไม่ดีถูกไหมฮะคือในนี้เขาบอกว่าเป้าหมายเลยเนี่ยไม่ใช่ว่าจะอยู่ยาวนะคืออยู่ยาวก็ดีนะฮะเขาบอกว่าการยืดอายุของคนเนี่ยมันไม่ได้ทำได้ง่ายแต่ว่าการมีชีวิตที่ดีตลอดช่วงอายุที่เรามีอยู่สมมุติว่าเราจะอยู่90นะฮะแล้วเราแข็งแรงจน90เลยเนี่ยนะฮะอันนี้คือเป้าหมายที่ทำได้นะฮะตอนนี้เขาบอกว่าหนึ่งในโรคที่น่ากลัวที่สุดแล้วกันนะฮะฆ่าชีวิตผู้คนมากที่สุดเนี่ยมีต้นเหตุมาจากความอ้วนคือความอ้วนเป็นสาเหตุของโรคต่างๆที่ฆ่าชีวิตคนไม่ว่าจะเป็นเบาหวานนะครับอัลไซเมอร์นะครับหัวใจนะฮะ โรคเกี่ยวกับปอดเรื้อรังนะครับวันหนึ่งนะครับถ้าไปดูเอาของฝรั่งเลยนะ guideline คือห้ามกินน้ำตาลเกินไม่ควรบริโภคน้ำตาลเกิน25กรัมนะครับโยเกิร์ต1ถ้วยแบบนี้ที่เป็น low fat ถ้วยเล็กๆแบบนี้นะฮะที่ขายตามซูเปอร์มาร์เก็ตเนี่ยสามารถมีน้ำตาลได้ถึง12กรัมลองไปพลิกข้างหลังดูได้นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย ต้องระวังเรื่องนี้มากๆเราจะพูดคร่าวๆแล้วกันนะครับน้ำตาลว่าอันตรายแล้วสิ่งที่อันตรายกว่าน้ำตาลคือ high fructose corn syrup high fructose corn syrup เนี่ยอยู่ในเครื่องดื่มอยู่ในอาหาร process อยู่ในอะไรต่างๆนานามากมาย ทำไมถึงบอกว่าอันตรายกว่าน้ำตาลที่เราเรียกว่าซูโครสที่เราเอามาจากอ้อยเนี่ยนะฮะมันจะมีฟรุกโตส50กลูโคส50นะครับแต่ high fructose corn syrup เนี่ยจะมีฟรุกโตส60นะครับกลูโคส40ฟรุกโตสเนี่ยมีความน่ากลัวของมันอยู่นะครับมีความน่ากลัวมันอยู่เนี่ยหนึ่งก็คือว่าฟรุกโตสเนี่ยทำให้เกิดสิ่งเรียกว่า glycation นะฮะ glycation เขาใช้คำว่าเป็น sugaring of protein glycation เนี่ยมันเป็นสาเหตุที่ทำให้เลนตาของเราคล้ายๆกับมัวนะฮะหรือ ทำให้เกิดไตวายพวกนี้นะฮะข้อที่2ก็คือว่าฟรุกโตสจริงอยู่ไม่กระตุ้นอินซูลินพอไม่กระตุ้นอินซูลินเนี่ยมันก็ไม่กระตุ้นเลปตินด้วยนะครับเลปตินคือฮอร์โมนที่ทำให้รู้สึกอิ่มนะฮะนี่คือสาเหตุว่าทำไมนะครับเวลาเรากินฟรุกโตสหรือว่าเราเห็นเด็กๆกินฟรุกโตสเยอะมากเลยเนี่ยยังหิวอยู่มันไม่กระตุ้นอินซูลินแต่ไม่ใช่ว่ามันดีนะครับ เพราะเวลาไม่กระตุ้นอินซูลินเนี่ยนะครับมันจะไปที่ตับเลยฮะ 60% ของฟรุกโตสเนี่ยไปที่ตับเลยเทียบกับ 20% ของกลูโคสนะครับแล้วมันก็ไปสร้างสิ่งที่เรียกว่าไตรกลีเซอไรด์ fat ซึ่งเป็นสาเหตุนะครับที่ทำให้เกิดอาการไขมันพอกตับได้ นะฮะนี่ก็เป็นอันหนึ่งนะครับที่ต้องระมัดระวังสิ่งที่คุณหมอแนะนำบอกว่า1ของทุกอย่างที่มีการเติมน้ำตาลเข้าไปพยายามตัดให้หมดเพราะว่าคุณกินน้ำตาลเยอะอยู่แล้วอย่างสมมติคุณไปกินข้าวเนี่ยอาหารแทบทุกอย่างที่คุณกินเนี่ยมันหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่มันมีน้ำตาลผสมอยู่แล้วคุณเอาออกไม่ได้ด้วยคือบางอาจสมมติคุณสั่งส้มตำนะครับคุณบอกแม่ค้าไม่ใส่น้ำตาลนะได้แต่อาหารบางอย่างเนี่ยมันมากับซุปมันมากับอะไรอย่างเงี้ยคือเขาหมักไว้คือมันทำอะไรไม่ได้อยู่แล้วนะฮะเพราะฉะนั้น วันวันหนึ่งอ่ะเรากินน้ำตาลเยอะอยู่แล้วไม่ต้องห่วงนะครับดังนั้นอะไรก็ตามที่เรารู้ว่ามีการเพิ่มน้ำตาลเข้าไปเนี่ยพยายามหลีกเลี่ยง